ภายใต้ร่มเงาที่คุณอาจไม่คาดคิด ปวดหลังร้าวลงขาอาจเป็นสัญญาณของโรคหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทที่รุนแรงกว่าที่คุณคิด และนี่คือสิ่งที่ส่วนใหญ่ของคนมักพลาด คุณอาจคุ้นเคยกับอาการปวดหลังที่ร้าวลงขา แต่คุณรู้หรือไม่ว่าอาการนี้อาจเป็นสัญญาณเตือนของภาวะหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาท ซึ่งไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยเลย โรคนี้ไม่ได้เกิดขึ้นกับผู้สูงอายุเท่านั้น แต่สามารถพบได้ในวัยทำงานอีกด้วยหากปล่อยทิ้งไว้โรคนี้อาจพัฒนาไปจนถึงขั้นที่รุนแรงเช่นชาหนักกล้ามเนื้ออ่อนแรงหรือแทบจะอัมพาตได้นายแพทย์วรายุทธแสงสุวรรณศัลยแพทย์กระดูกและข้อจากโรงพยาบาลวิมุตกล่าวว่าอาการปวดหลังร้าวลงขาเป็นผลมาจากหลายสาเหตุแต่สาเหตุที่พบบ่อยที่สุดคือหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทซึ่ง ดิดจากหมอนรองกระดูกเนื้อเยื่อคล้ายเบาะระหว่างกระดูกสันหลังเสื่อมหรือเคลื่อนไปจากตำแหน่งจนกดทับเส้นประสาท แต่ที่น่าประหลาดคืออาการนี้ไม่ได้เกิดขึ้นกับผู้สูงอายุเท่านั้นแต่กลุ่มเสี่ยงอีกหลายกลุ่มเช่นพนักงานออฟฟิศที่นั่งท่าเดิมนานๆผู้ที่ยกของหนักบ่อยๆนักกีฬาที่ใช้แรงมากและผู้ที่มีน้ำหนักเกินพฤติกรรมเสี่ยงอย่างนั่งหลังงอก้มตัวบ่อยๆหรือไม่เปลี่ยนท่านั่งตลอดวันก็เพิ่มโอกาสเกิดปัญหาหมอนรองกระดูกโดยไม่รู้ตัว อย่าละเลยสัญญาณเหล่านี้เช่นปวดหลังร้าวลงขาแบบเฉียบพลันชาหรือแสบร้อนบริเวณขากล้ามเนื้อขาอ่อนแรงยกขาไม่ขึ้นหรือควบคุมการขับถ่ายยากหากพบอาการเหล่านี้ควรรีบพบแพทย์ทันทีเพราะอาจเป็นภาวะรุนแรงของหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทซึ่งหากปล่อยไว้อาจส่งผลระยะยาวจนเดินไม่ได้ การรักษาจะขึ้นอยู่กับระดับความรุนแรงเริ่มจากการใช้ยาลดอักเสบยาลดอาการปวดเส้นประสาทยาคลายกล้ามเนื้อและการทำกายภาพเช่นดึงหลังยืดกล้ามเนื้อหรือเสริมความแข็งแรงของกล้ามเนื้อแกนกลางหากอาการไม่ดีขึ้นภายใน 6-8 สัปดาห์แพทย์อาจพิจารณาฉีดยาเข้าโพรงประสาทสันหลังเพื่อลดการอักเสบโดยตรงในกรณีที่รุนแรงการผ่าตัดอาจเป็นทางเลือกโดยใช้เทคนิคแผลเล็กที่ช่วยให้ฟื้นตัวเร็วและปลอดภัยมากขึ้น แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือการป้องกันนายแพทย์วรายุทธแนะนำให้ควบคุมน้ำหนักหลีกเลี่ยงการนั่งหรือยืนนานเกินไปออกกำลังกายเสริมความแข็งแรงของกล้ามเนื้อหลังและหน้าท้องเช่นแพลงหรือบริยกของด้วยการย่อเข่าแทนการก้มหลังและเลือกที่นอนและเก้าอี้ที่รองรับแนวกระดูกได้ดีโดยเฉพาะพนักงานออฟฟิศควรลุกยืดเส้นทุก 30-60 นาทีปรับท่านั่งให้ถูกต้องและไม่ฝืนเมื่อเริ่มมีอาการปวด คำถามที่น่าสนใจคือทำไมเราถึงมักปล่อยให้อาการปวดหลังร้าวลงขาไปโดยไม่รีบรักษาคุณเห็นด้วยหรือไม่ว่าการรีบพบแพทย์ตั้งแต่เริ่มมีอาการสามารถช่วยลดความเสี่ยงของภาวะแทรกซ้อนและทำให้การรักษาได้ผลดียิ่งขึ้นอย่าลืมแบ่งปันความคิดเห็นของคุณในช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้ ผู้สนใจปรึกษาแพทย์สามารถติดต่อศูนย์กระดูกและข้อชั้น 4 โรงพยาบาลวิมุตเปิดบริการเวลา 8-20 นาฬิกาโทร 020790060 หรือทำรายการผ่าน SysMUT Application เพื่อรับบริการและนัดหมายแพทย์ออนไลน์ได้อย่างสะดวก